จะเขาให้เราต้องเล่นเป็นแค่ตัวประกอบในชีวิตใครสักคน ให้เขาเป็นคนกระทำให้เราจำต้องทนต้องโดนอย่างนี้ถึงเมื่อไร มาให้เราได้รับบทบาทแสดงนำเพื่อพาชีวิตตัวเองไปทำให้เป็นดังใจอย่าฟังเสียงคนอื่นมากเกินไปลองฟังเสียงหัวใจ เราสักครั้งจะได้เป็นตัวเองใครจะให้ร้ายไม่ต้องฟังชีวิตใครชีวิตมัน
ใครมา ไอ้ต้าเหรอ
ผมอธิบายได้นะม้า
ไหนอธิบายมาสิ
คือผมก็แค่อยากใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปอะม้า
จ๊ะเอ๋ ไปหานาคิดกันไหมครับ
น้าคริสอะให้พวกน้ามารับหนู
พาหนูไปหาน้าคิดหน่อยค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวก็เจอน้าคริสแล้วไง
ฮัลโหลครับ
คริสเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ช่วยพี่ด้วย ตอนนี้พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ถ้าไม่อยากให้หลานมึงเป็นอะไรอะ เรียกมาเลยนะ
ก็ย่า
เฮ้ยมึงจะรีบไปไหน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจับมันเว้ย
เกมโอเวอร์น่ะ
ไอ้ต้า
ห้าหรอวะเนี่ย
ที่กูมาที่เนี่ยกูมาเพื่อปกป้องมึง ให้กูได้ทำเพื่อมึงบ้าง ระวัง หรือว่า ทั้งหมดแม่งเป็นแค่ความฝันวะ พี่ออดี้
ปวดฉี่ป่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อุ้ยไปด้วยดิว่าจะไปหาอะไรมาแก้ง่วงด้วย
เอาไปกันหมดแล้วใครจะเฝ้าเวรเรา
โอ้โหนี่เฝ้ามาเป็นเดือนแล้ว คงไม่ฟื้นวันนี้หรอก
เอาอย่างนั้นก็ได้ไปปวดฉี่จะตายอยู่แล้วนี่
เดียวเองโอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับ
คนไข้ค่ะคนไข้หายไป
โทรศัพท์ฉัน
พี่แจ้งสกัดจับ
ผู้ต้องหาได้หลบหนีจากโรงพยาบาลให้ทุกหน่วยสกัดจับด่วน
วันนี้ก็แค่มา fitting เฉยๆไม่มีอะไรมากนะจ๊ะ
โอเคครับพี่นกแก้ว
ส่วนเรื่องถ่ายจริงเนี่ยน่าจะเป็นประมาณอาทิตย์หน้าถ้ายังไงเตรียมตัวให้พร้อม
ได้ครับ
เนาะ อุ๊ย เดี๋ยวนะใครโทรมา เออเดี๋ยวกองทัพเข้าไปในกองถ่ายก่อนนะเดี๋ยวพี่ตามเข้าไปจ้ะ นะ จ้ะ จะโทรอะไรมาตอนนี้เนี่ย สวัสดีค่ะคุณบก
เธอฉันมีข่าวด่วนข่าวใหญ่มาแจ้งโฟมณภัสนันท์ฟื้นแล้วค่ะ
โถนึกว่าอะไรโฟมฟื้นแล้วฮะ โฟมฟื้นแล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะบกขาถ้ายังไงเนี่ยถ้ามีข่าวแถลงข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะส่งมาให้นกแก้วเลยนะคะขอบคุณมากสำหรับข่าวนี้นะคะ โอ๊ยตายแล้วคุณปรินารู้เรื่องเนี่ย รับรับรับ ปกติก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หลับให้สบายนะครับเจ๊ ถ้าผมผิดจริง ผมจะยอมรับโทษครับ ฮัลโหล โซซี่ เธอช่วยจัดงานแถลงข่าวให้ฉันหน่อยสิ ฉันอยากจะบอกความจริงกับทุกคน เกี่ยวกับเรื่องทุกอย่าง แต่ว่าจะไปที่อื่นก่อนอะ ยังไง ไปค่อยเจอกันนะ
มึงจำที่ที่แรกที่เราได้เจอกันได้ปะ
อ๋อ ก็สวนสาธารณะใกล้บ้านนี้ไง
ใช่
ถ้าเกิดมึงหายไปอ่ะ กูจะไปนอนรอมึงที่นั่นทุกวันเลย
กูขอให้ยุงกัดมึงเถอะ
งั้นตอนนี้ กูขอกัดมึงก่อนละกัน ถ้าเป็นไปได้อ่ะ กูอยากมานั่งรอมึงตรงนี้ทุกวันเลยนะเว้ย กล่องนี่มัน
วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกหนึ่งตอนนี้กูสบายดีนะ กูเลิกทำงานกับแบ็คบอสแล้วตามที่มึงขอเลย ไม่ต้องห่วงกูนะ แบ็คบอสทำอะไรกูไม่ได้ กูมาอยู่กับซอรี่แล้วม้าของไอ้บิวอะ กูคิดถึงมึงจัง มึงก็คงจะคิดถึงกูเหมือนกันนะ
กูก็คิดถึงมึง
ไอ้ปาร์คกับไอ้บิว มันเปิดตัวเป็นแฟนกันแล้วนะเว้ย กูโคตรคิดถึงมึงเลยวะ กูอิจฉาพวกมันนะเว้ย เมื่อไหร่เราจะได้มาเจอกันวะ
พวกมึงอยู่ไหนวะ กูคิดถึงพวกมึงว่ะ เชี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องกองทัพ เดี๋ยวเชิญเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ ชุดอยู่ด้านโน้นค่ะ
เป็นภาพเดี๋ยวของสินค้าตั้งไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยว insert เข้าไปตรงนี้เลยเดี๋ยวพานะครับอ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ สินค้าของเราอ่ะก็จะเป็นแนว mood and tone แบบสดใสนะคะ ด้วยที่พี่เห็นว่าน้องอ่ะสดใสอยู่แล้ว พี่อยากได้แบบประมาณ mood and tone แบบสดใสน่ารักสุขภาพผิวดีค่ะ แล้วก็โฆษณาตัวเนี้ยของเราอ่ะจะไม่เหมือนโฆษณาทั่วไป พวกเราสองคนเป็น sub main อยู่แล้ว พี่ก็อยากให้เราสองคนเดินสายไปโปรโมทที่ต่างจังหวัดด้วย
ครับ ครับ
โอเค ส่วนของพี่นะอยากให้เราทั้งคู่เลย สนิทกันไว้มากๆนะครับ จะได้มีธรรมชาติ เพราะถ้ากระแสมันดีเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำเป็นซีรีส์ต่อให้พวกเราทั้งคู่เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ติดอะไรไหม
อ่า ผมไม่ติดครับ
ผมก็ไม่ติดครับ
โอเคค่ะ ไม่งั้นก็ตามสบายได้เลยนะคะ
ไปถึงเลยครับโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเซ็นเลยนะ ดังแล้ว
ลิตเติ้ลเราขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ นายยังโกรธเราอยู่ไหม เราไม่กล้าขอให้นายให้อภัยเราหรอกนะ เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันทำร้ายจิตใจนายมาก
แล้วทำไมนายไม่บอกเหตุผลเราเลยล่ะ เราคิดมาตลอดอะว่าสิ่งที่นายทำอะมีเหตุผลเสมอ
เหตุผลเหรอ เหตุผลคือเราเห็นแก่ตัวไง เรานึกถึงแต่ตัวเอง ไม่นึกถึงความรู้สึกของนายเลย เราไม่กล้าหาเหตุผลอะไรมาเป็นข้ออ้างให้นายยกโทษให้เราหรอก
นายเห็นแก่ตัว กองทัพ นายไม่เห็นแก่ตัว โอเคยังอ่ะ แล้วจะเอาไงต่อ ปกตินายไม่ใช่คนขี้แพ้แบบนี้นี่
ตลอดเวลาที่ผ่านมา เรารู้สึกผิดกับเรื่องนี้มาตลอดเลยอะ เพราะลึกๆแล้วเรารู้ว่าการเป็นนักแสดง มันเป็นความฝันของนาย
แต่การไปเรียนต่อที่ต่างประเทศด้านศิลปะ มันก็เป็นความฝันของนายไม่ใช่หรอ
นายรู้ได้ยังไงอะ
เรารู้มานานแล้ว เราไปถามจากป้าแม่บ้านของนายอะ
แต่การทำตามความฝันของเรา มันกลับกลายเป็นเราต้องทำลายความฝันของนายไปด้วยนะ
การทำตามความฝันนะ มันไม่ง่ายหรอกนะ เพราะเหตุการณ์วันนั้นอะ มันทำให้เรา โตขึ้น มีความเข้มแข็งมากขึ้น เราอาจจะต้องขอบคุณนายนะ แต่นายอะ ควรออกจากความรู้สึกนั้นได้แล้ว ถึงจะจมปักอยู่แบบเดิม สิ่งเดิมๆ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก นายควรก้าวต่อไป แก้ไขปัญหาสิ ถึงจะถูก
เราขอโทษ ขอโทษที่ทำนายเสียใจ ขอโทษที่ทำให้นายต้องผิดหวัง
ร้องทำไม ไอ้ขี้แพ้
เราขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม เรา ขอกลับไปเป็นเพื่อนนายเหมือนเดิมได้ไหม เราขอจองไว้ก่อน
อืม ได้ดิ คำนี้แหละ ที่รอมานาน
ขอบใจนายนะ ขอบใจนายมากจริงๆ
เจนแก้วโทรมาอีกแล้วครับ
ยังไม่ต้องรับหรอกเดี๋ยวค่อยโทรกลับ
โอเคครับ
คัดโอเคไปเคลียร์บวมเลยโอเคดีมากโอเคเดี๋ยวพักผ่อนได้เลยทศดีมากสุดยอดอาร์ตเดี๋ยวเซตตรงนี้เป็นห้องนอนนะโอเคโอเคเร็วเร็วเร็ว
ดูเหนื่อยๆนะครับวันนี้ เป็นไงบ้างครับ
อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหมอะ จะอ่านบท
เดี๋ยวค่อยอ่านก็ได้ ระดับเทียนทศอะ ทำได้อยู่แล้ว
คือว่าเราจะเลิกทำตัวแบบนี้แล้วอะ
แบบไหนอะ
ก็แบบที่นายทำอยู่อะ คือเราอยากจริงจังกับใครสักคนแล้วอะ
เอาจริงดิ ใครอะ ไม่น่าจะใช่เรา หรือว่ากร
อาหารมาแล้วเหรอ?